ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นดิฉันขอให้ท่านผู้ชมได้รู้จักท่านวิทยากรประจำวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาล และท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจินกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะจะเรียนถามคุณหมอว่าระหว่างกุ้งแม่น้ำนะคะ กับกุ้งทะเลอะค่ะ ในแง่คุณค่าทางด้านโภชนาการเนี่ยแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ ก็มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ คือสำหรับกุ้งแม่น้ำเนี่ย เขาพบว่ามันมีสารแร่ธาตุที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือแร่ธาตุที่ชื่อว่าโพแทสเซียม
ค่ะ
นะคะ ซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีในกุ้งทะเล กุ้งทะเลมันจะมีสารที่เราเรียกว่าเป็นแร่โซเดียม
ค่ะ
คือมันอยู่ในทะเลในทะเลนี้มีเกลือเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกลือนี่ก็จะเป็นโซเดียม
ค่ะ
โซเดียมนี่ก็จะมีในกุ้งทะเล นอกจากนั้นในกุ้งทะเลก็ยังมีพวกแมกนีเซียมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพวกเหล็ก แต่ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า antioxidant ก็คือสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้เราเกิดโรคร้ายต่างๆ ความแก่ชราอะไรพวกนี้ค่ะ
ตรงในตัวกุ้งทั้งสองอย่าง
ค่ะ
แล้วก็สารก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะแตกต่าง
ไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีคุณมีโทษยังไงบ้างนะคะ คุณหมอ
ค่ะคือพูดถึงสารโพแทสเซียมเนี่ย มันก็น่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่าสำหรับขอเตือนนิดนึงสำหรับคนที่ชอบรับประทานกุ้งเป็นประจำเนี่ยนะคะ ต้องระวังด้วย เพราะว่าเนื่องจากสารโพแทสเซียมที่มันอยู่ในกุ้งแม่น้ำเนี่ย มันจะมีค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่หัวใจเต้นไม่ค่อยปกติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สารโพแทสเซียมเนี่ย ถ้ามันมีปริมาณมากเกินเนี่ย มันจะเป็นส่วนเสริมทำให้หัวใจเนี่ยเต้นสะดุด นะคะ แล้วก็เต้นผิดปกติค่ะ
ถ้าเรารับทานเข้าไปใช่ไหม
เต้นผิดปกติ บางคนเนี่ยอาจจะถึงแก่ เสียชีวิตได้เหมือนกันกระทันหัน
ชีวิต
นะคะ ที่เขาเรียกว่าแพ้กุ้งอะไรเงี้ยค่ะ
หมอค่ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งอะค่ะ คุณหมอจะกรุณาช่วยแนะนำแม่บ้านหรือแม่ครัวนะคะ เวลาทำกุ้งเนี่ยดูเหมือนว่าบางคนก็ไม่ได้ผ่าในส่วนที่เป็นตัวส่วนหลังอะค่ะ เคยเห็นจะมีเส้นดำๆอยู่หนึ่งเส้น ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรของกุ้งนะคะ
คือตรงหลังมันเนี่ยมันจะเป็นขี้กุ้งนะคะ
โอ้ค่ะค่ะ
คือตรงหัวมันเนี่ยนอกจากมันติดแล้วที่เราเห็นมันเป็นสีเหลืองๆปนชมพูชมพูนะคะ ถัดมาหน่อยก็จะเป็นที่อยู่ของขี้มัน
โอ
ดำๆ
้
มันเป็นกระเปาะนะคะ มันหุ้มด้วยกระเปาะ แล้วก็ถ้าเราตามกระเปาะนั้นไปเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่บริเวณหลังเป็นสายเลย
ค่ะ
นี่ถ้าเรา
อันตรายไหมคะ
อันตรายค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนเสียของมันที่มันขับถ่ายออกมา พูดถึงอันตรายนี่ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรอธิบายนะคะ คือมันเป็นส่วนเสียของมันเหมือนอุจจาระของคนเราเนี่ยเป็นส่วนที่จะต้องขับถ่ายออกจากร่างกาย เราก็ไม่ควรจะนำมาบริโภค
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะและขอพระผู้เป็นเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนกับคุณหมอด้วยค่ะ ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะเราพาท่านผู้ชมมาที่ทางภาคเหนือค่ะแล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่ณตรงนี้นะคะเป็นร้านที่อยู่บริเวณช้างคลานนะคะจะเป็นที่รู้จักกันแล้วก็อยู่เยื้องๆโรงแรมอันฟารุกซึ่งเจ้าของก็เป็นมุสลิมนะคะร้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะจะมีอาหารหลากหลายนานาชนิดเลยค่ะอาหารมีทุกภาคแต่ที่เด่นๆของทางนี้เลยนะคะถ้ามาแล้วจะอดไม่ได้เลยก็คืออย่างแกงสแลปลาแห้งนะคะ แกงขนุนหน้าตาน่ารับประทานมากเลยแกงผักปรังนะคะแล้วก็ปลาทูมันทรงเครื่องแล้วก็แกงส้มคูนแกงส้มตูนนะคะท่านผู้ชมเหล่านี้ค่ะพอสังเขปจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้มากมายนะคะซึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาดูในร้านนะคะว่าหน้าตาอร่อยๆแบบนี้เนี่ยเรามาพบกับเจ้าของร้านกันนะคะเจ้าของร้านก็คืออาจารย์นพมณีศรีอรุณหรือคุณไอซานะคะซึ่งอดีตเป็นครูค่ะเป็นครูมานานแล้วมาเปิดร้านอาหารและสนุกสนานนะคะเชิญค่ะ
มาสลามอะลัยกุมค่ะ
วันนี้ก็ขอแนะนำรายการอาหารพิเศษอีกหนึ่งรายการเป็นอะไรคะ
ตอนนี้เราจะสาธิตเรื่องแกงอ่อมก่อนนะคะ แกงอ่อมไก่
แกงอ่อมไก่นะคะท่านผู้ชมขามาดูสิคะว่าอาจารย์มีส่วนผสมอะไรบ้างคะแกงอ่อมไก่ที่อาหารเหนือแท้ๆเนี่ยค่ะ
แกงอ่อมไก่เครื่องปรุงก็จะมีน้ำพริกแกงอ่อมนะคะ เราจะมีขมิ้น มีตะไคร้ มีหอมขาว มีหอมแดง ลูกผักชีป่น ใบมะกรูด ผักชีและเกลือ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ
เริ่มแรกคือผัดน้ำพริก
น้ำพริกแกงอ่อมเราตัดพริกป่นนิดหน่อย
ใส่พริกป่นเข้าไปนะคะ
ถ้าเราไม่ใส่นะสีสันจะไม่สวย ขมิ้นนิดหน่อย
ค่ะ
หอมแดง และกระเทียม และลูกผักชี ตะไคร้ เกลือนิดหน่อย ผัดกับน้ำพริกให้มันหอมๆนะคะ ไก่นี่จะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เติมเครื่องในไก่ไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าใครอยากทานเครื่องในไก่นะคะ
เครื่องในไก่ก็อร่อยนะคะ เติมน้ำหน่อยค่ะอาจารย์ แล้วก็
ทำยังไงไม่ให้ไก่แข็งคะ
อ๋อไม่ต้องเอาไฟแรงอาจารย์
เดี๋ยวจะมีคำถามท้ายรายการไว้ให้ผู้ชมได้รับรางวัลซึ่งในช่วงครัวฮาลาลมีรางวัลให้ด้วยนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ
ใส่หอมแดงเยอะแกงมันจะเข้มข้น
จะหอม
ถ้าใส่หอมแดงน้อยมันจะน้ำมันจะใส
ปิดฝาอบนะคะประมาณกี่นาทีคะ
ครึ่งชั่วโมงอาจารย์
นะคะ เอาละค่ะตอนนี้ก็จะปรุงรสชาติ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ซีอิ๊วขาวเจ
อร่อยค่ะปลาฉลากทอง
น้ำปลาแท้นะคะท่านผู้ชมตราแม่ครัวฉลากทองนะคะ
ค่ะน้ำปลาแท้ ค่ะ ใบมะกรูดใส่หน่อยนะคะ มันจะออกได้กลิ่นแล้วก็ผักชีใส่หรือต้นหอมก็ได้นะคะสมุนไพรกินดีนะอาจารย์ โรตีก็กินจิ้มได้ขนมปังก็จิ้มได้แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวสวย
ค่ะ โอเคนะคะเสร็จเรียบร้อย
ส่วนมากฝรั่งเขาผ่านมาเขาเห็นเขาไปซื้อโรตีจิ้มค่ะอาจารย์
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาทำอาหารภาคเหนือนะคะที่เป็นรสชาติแท้ๆของทางภาคเหนือแล้วก็เป็นอาหารฮาลาลสำหรับพี่น้องมุสลิมด้วยนะคะซึ่งอร่อยมากๆเลยก็ทางรายการมีผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีทั้ง เป็นแป้งกรอบของตราฉลากทองนะครบให้ทางร้านได้นำไปปรุงอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าจะมารับประทานอาหารที่ร้านนะคะไม่ยากเลยตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้ค่ะอย่างที่บอกตอนแรกนะคะร้านจะอยู่เยื้องๆโรงแรมอัลฟารุกแล้วก็อยู่ที่ตำบลช้างคลาน
ค่ะ
นะคะหาไม่ยากแล้วก็ติดต่อตามเบอร์นี้เลยนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนกับอาจารย์นะคะขอสุขภาพอาจารย์ร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะบริการอาหารอร่อยๆให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันและก็อาจารย์ไอซาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะทำอย่างไรไม่ให้เนื้อไก่แข็งก ใช้ไฟแรงข ใช้ไฟอ่อน ส่งคำตอบถึงที่อยู่หน้าจอขณะนี้ท่านที่ตอบถูก3ท่านแรก จะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
พ่อแม่เนี่ยนะฮะมีปัญหาทางเศรษฐกิจเยอะ แล้วก็บางทีคงจะห่างเหินลูกไปนิดหนึ่ง เราคงต้องใกล้ชิดให้มากกว่านั้น ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดก็ดี ปัญหาเกี่ยวกับ ความประพฤติอะไรต่างๆของเด็กนั้น พ่อแม่จัดการได้ทั้งสิ้น คือนั่นก็คือต้องให้ความใกล้ชิดมากๆแล้วเราคิดว่าเขาโตแล้วนะฮะเราจะใส่ใจแต่เด็กอนุบาลใส่ใจแต่ตอนอายุ10 กว่าขวบ แต่ความจริงแล้วตอน20 ขวบเนี่ยตอน18 19 20เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะต้องดูแลใจใส่อย่างมากเลยเขาเป็นเด็กเขาอยากจะทดลอง เขาอยากจะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อยากจะแสวงหาสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยพบไม่เคยเห็นเพราะงั้นเราจะต้องเป็นฝ่ายแนะนำฝ่ายดูแลฝ่ายตักเตือนเขาแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย อยากจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก
คือพระองค์ท่านได้มีพระราชดำริในการ ให้ท่านจุฬาราชมนตรีคนก่อนแปลคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งนับว่ามีประโยชน์มหาศาล แก่บรรดาลูกๆหลานๆในการค้นคว้า
ปลาแซลมอนเนี่ยมันเป็นปลาที่มีไขมันต่ำกว่าปลาชนิดอื่นเนี่ยมันก็เลยมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการลดไขมันในหลอดเลือด
เมนูแรกที่จะแนะนำก็คือปลาฟู่หยงนะคะเป็นปลาทับทิมนะคะ เพราะว่าเนื้อจะเป็นสีชมพู